แม่เฒ่าวัย 82 ปีที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นั่งเฝ้ามองรอลูกชายที่หายไปกลับบ้านมากว่า 3 เดือนแล้วกลายเป็นภาพที่เศร้าสะเทือนใจของคนทั้งหมู่บ้าน หลังจากบุตรชายขับรถจักรยานยนต์หายไปอย่างไร้ร่องรอย นานกว่า 3 เดือน โดยญาติได้แจ้งความออกตามหาและประกาศคนหายทุกสื่อโซเชียลแต่ยังหาตัวไม่พบ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่บ้านเลขที่ 1 หมู่ 2 บ้านเกาะบอระเพ็ดตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์มีแม่เฒ่าวัย 82 ปีนั่งเฝ้ารอลูกชายวัย 48 ปี ที่หายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยนานกว่า 3 เดือน แม้นทางญาติจะออกตามหาทุกวิถีทาง แต่ยังไม่พบตัว กลายเป็นภาพที่เศร้าสะเทือนใจของคนในหมู่บ้าน และผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก จึงเดินทางไปตรวจสอบพบกับนางพุทธตาบอหุงแม่เฒ่าวัย 82 ปี ซึ่งเป็นมารดาของนายวิชัยนินเนตรสกุลอายุ 48 ปี บุตรชายที่หายตัวไป นั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้าน พร้อมกับหันหน้าสายตาจับจ้องมองไปที่ถนน คล้ายคนที่ยังมีความหวัง รอการกลับมาของลูกชาย โดยที่แม่เฒ่าวัย 82 ปีกล่าวเพียงสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือน้ำตานองหน้าว่านั่งรอลูกชายกลับมานานกว่า 3 เดือนแล้ว ซึ่งหวังแต่เพียงว่าจะเห็นลูกชายกลับมา เพราะคิดถึงและเป็นห่วงลูกชายมาก จนร้องไห้ทุกวัน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนางอัมพรภูผลผัน อายุ 55 ปี พี่สาวของนายวิชัยนินเนตรสกุลเล่าว่า เมื่อคืนวันที่ 8 สิงหาคม 62 เวลาประมาณ 4 ทุ่ม นายวิชัยได้ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีแดงดำหมายเลขทะเบียน 5 กไก่มม้า 1131 กรุงเทพมหานคร โดยได้ใส่เสื้อคอกลมสีขาว สวมกางเกงขาสั้นสีดำ หายตัวไปอย่างลึกลับ จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 3 เดือนแล้ว ทางญาติออกตามหาอย่างสถานที่ต่างๆ ที่คาดว่าจะพบตัว รวมทั้งได้ไปแจ้งความคนหายไว้ที่โรงพักวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ และมีการแจ้งประกาศคนหายทางเฟซบุ๊กแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆ แต่ยังไร้วี่แวว จนต่อมาเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 62 ได้รับแจ้งว่ามีคนพบรถจักรยานยนต์อยู่ในไร่มันสำปะหลัง โดยมีกุญแจเสียบคาอยู่แต่ไม่มีน้ำมัน อยู่ที่หมู่ 1 บ้านกันจุตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้แจ้งได้พบเป็นเวลาหลายวัน ตอนแรกคิดว่าเป็นคนที่มาหาปลาหานก จึงได้แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านให้ไปตรวจสอบพบว่าเป็นรถจักรยานยนต์คันเดียวกัน ที่มีญาติได้แจ้งว่ามีคนหายได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปโดยมีการแจ้งหายไว้เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2562 ที่ผ่านมา แต่ไม่พบคน ในวันเดียวกันทางญาติได้ออกค้นหาในพื้นที่ดังกล่าวและใกล้เคียง แต่ก็ยังไม่เจอ ส่วนนางสาวจินตนานิเนศสกุลอายุ 41 ปีน้องชายของนายวิชัยเล่าว่าก่อนที่นายวิชัยพี่ชายจะหายออกจากบ้านอย่างลึกลับนายวิชัยได้มาหาตนที่บ้านและพี่สาวสังเกตเห็นว่านายวิชัยมีท่าทางแปลกๆคล้ายคนเบลอร์พูดแต่ว่ามีคนมาตามฆ่าและมีชายแก่มาพูดข้างๆหูตลอดเวลาทำให้นอนไม่ได้ซึ่งตอนนั้นตนเองก็ไม่เชื่อคิดว่าพี่ชายอาจจะมีอาการหลอนเพราะไม่ได้พักผ่อนจึงบอกให้นายวิชัยไปนอนกับพ่อที่กระท่อมหลังบ้านแต่พอกลางดึกนายวิชัยก็ขับรถจักรยานยนต์ออกไปและไม่กลับมาอีกเลยนับเป็นเวลากว่า 3 เดือนซึ่งทางญาติได้ออกตามหามาโดยตลอดแต่ก็ไม่พบส่วนหนึ่งทางบ้านเชื่อว่าสาเหตุที่นายวิชัยหายตัวออกจากบ้านไปน่าจะมาจากการที่นายวิชัยได้พูดลักษณะบนบานทำนองว่าถ้าปีนี้เกี่ยวข้าวได้จะเลี้ยงไก่เลี้ยงเหล้าแต่นายวิชัยก็ไม่ได้แก้บนกระทั่งนายวิชัยได้หายไปอย่างลึกลับซึ่งอาจจะเป็นการกระทำของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นโดยตนและครอบครัวเตรียมที่จะจัดพิธีแก้บนให้กับนายวิชัยแต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะวิงวอนขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชนช่วยลงข่าวเพื่อมีใครอาจจะเคยพบเห็นและสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจภูธรวิเชียรบุรีหมายเลขโทรศัพท์ 056 791 306 ได้ตลอดเวลา
ก็ยังมีไปเบิ่งนี่ไปเบิ่งดวงมื้อสองมื้อวานก่อนนี่ว่าเพิ่นว่าบ่ทันตายดอก เพิ่นเอาธูปมาให้จุด แล้วประมาณ7 มื้อคันกาย7 มื้อไปก็ตาย <laughs> แนวหมอดูก็คือว่าล่ะเนาะไป2-3 มื้อว่าเห็นอยู่นี่ท่าแดงท่าเยี่ยมนี่ พากันไปตระเวนหารถ3-4 คันหาจนมืด2 ทุ่ม3 ทุ่มยังพากันเข้าบ้าน ยามมื้อเช้าก็ไปอีกก็ดึก
บัดนี้มื้อรุ่นวันที่8เนี่ยเป็นวันพฤหัสแกมาอีก มาประมาณ2 ทุ่มมื้อนี้มื้อวันที่8มาดึกกว่าเก่ามา2 ทุ่มพอมา2 ทุ่มแล้วบัดทีนี้แกก็เลย แบบว่ามาคล้ายๆเหมือน มีเรื่องกลุ้มหรือเป็นจั่งใดเป็นบอกบ่ถูกอะเป็นเหมือนเบื่อเซ็งหรือจั่งใดในใจแกก็บ่รู้ มีคนมาเว้าแบบกรอกหูว่า เฮ็ดนาทุ่งนี้ใส่ข้าวเหนียวเฮ็ดนาทุ่งนั้นใส่ข้าวขาย แกก็พี่เขยก็เลยบอกว่าผู้ใดเป็นคนเว้าบัดนี้แกเลยบอกว่า เป็นคน แก่สองสามคนว่าผู้เฒ่าว่าจั่งซี้ล่ะ
พากัน ไปหาซอยกันยามมื้อแลง
โอ้ยก็คิดถึงแล้วลูกเอ้ย ให้ที่มือ